สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบชิ้นงานอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องการจัดสรรเวลาหน้าจอ ในรายวิชา VGE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ความฉลาดทางดิจิทัล สำหรับประวัติและความเป็นมา เนื่องจากในยุคปัจจุบัน เป็นยุคของเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล การดำเนินชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลอยู่รอบๆตัว รวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของตนเองด้วย เห็นได้ว่าเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลต่างๆ ในปัจจุบันนั้นสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตไปแล้ว และเทคโนโลยีที่อยู่กับหลายๆ คนเกือบทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ โทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊ก และรวมไปถึงคอมพิวเตอร์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ช่วยให้การดำเนินชีวิตนั้นสะดวกและสบายมากขึ้น ทั้งด้านการเรียน การทำงาน การกิน และรวมไปถึงใช้เพื่อความบันเทิงด้วย แต่ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้ ถ้าหากใช้มากจนเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึง ดังนั้นเราจึงได้ออกแบบชิ้นงานนี้ในรูปแบบของอินโฟกราฟิก และจัดทำรายงานขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางในการให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดสรรเวลาหน้าจอให้ดีขึ้น และนำไปเผยแพร่ให้กับคนรอบข้าง หรือคนที่รู้จักในอนาคต สำหรับวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบงาน สร้างสรรค์ในรูปแบบของอินโฟกราฟิก สอง วิเคราะห์สรุปเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิชา VGE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ความฉลาดทางดิจิทัล สาม เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับความฉลาดทางดิจิทัลให้แก่ผู้ที่สนใจ เนื้อหาสาระทางคณะผู้จัดทำได้เสนอการจัดสรรเวลาหน้าจอในรูปแบบของอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่อง ห้า เคล็ดลับการบริหารเวลาหน้าจออย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง จัดตารางเวลาใช้หน้าจอให้เหมาะสม สอง เรียงลำดับความสำคัญ สาม แบ่งการใช้หน้าจอและเวลาส่วนตัว สี่ จัดการงานยากๆก่อน และ ห้า หาเวลาพักบ้าง สำหรับวิธีการดำเนินงาน คอนเซปต์การออกแบบชิ้นงานอินโฟกราฟิกคือ อ่านง่าย สบายตา และมีประโยชน์ ผู้จัดทำต้องการสื่อสารกับผู้ชมโดยวิธีการใช้ตัวหนังสือที่ไม่มากจนเกินไป เพื่อให้ผู้ชมได้อ่านเข้าใจง่าย มีรูปภาพประกอบในแต่ละหัวข้อ เพื่อสื่อถึงใจความสำคัญหลักๆ ของหัวข้อนั้น และธีมสีที่ใช้คือสีเหลืองครีม ตัดกับสีส้มและสีน้ำตาลเป็นหลัก เพื่อช่วยให้สบายตาเมื่อได้อ่าน สำหรับไอเดียในการออกแบบได้มาจากคอนเซปต์ของพวกเราเอง จึงได้ออกแบบงานเป็นหัวข้อดังกล่าว ในแอปพลิเคชัน Canva ซึ่งสีสันดึงดูดให้น่าอ่าน มีเนื้อหาไม่เยอะ แต่ยังอ่านเข้าใจง่าย และก็นำไปใช้ได้จริง สำหรับโครงร่าง เป็นการนำเสนอข้อมูลแบบหัวข้อย่อย ทำให้เข้าใจง่าย มีลำดับขั้นตอนและการจัดเรียงที่น่าสนใจ และนี่คือขั้นตอนในการดำเนินงาน และนี่คือรูปภาพชิ้นงานอินโฟกราฟิกที่ทางคณะผู้จัดทำได้ออกแบบขึ้นมา สำหรับผลการประเมินงานอินโฟกราฟิก คณะผู้จัดทำได้สำรวจผลการประเมิน ความพึงพอใจชิ้นงานอินโฟกราฟิก แบบเจาะจงจำนวน ยี่สิบ คน จากผลการสำรวจพบว่าคะแนนเฉลี่ยที่มากที่สุดก็คือรูปแบบชิ้นงาน สี่จุดเจ็ด คะแนน รองลงมาคือ ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการใช้โปรแกรม สี่จุดหก คะแนน และน้อยที่สุดคือการสื่อสารเนื้อหาสาระ สี่จุดห้าห้า คะแนน และนี่คือกราฟคะแนนเฉลี่ยการประเมินความพึงพอใจ สำหรับเอกสารอ้างอิงได้แก่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกไทยแลนด์ ดอท คอม สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เวทมีอัพ ดอท คอม สาม ดับเบิลยู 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 ดอท บุ๊ก ดอท เอ็มไทย ดอท คอม สำหรับคณะผู้จัดทำได้แก่ หนึ่ง นางสาวธัญเรศทับตรง สอง นางสาวอภิชยารักษาสุข สาม นายธรรมสรประจิต สี่ นางสาวกัลยาณันท์เฉิดฉาย และผม ห้า นายเอื้อการยิ้มแย้ม
กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ